โอเค ทุกคนกลับมาพบกันกับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปิดฤดูกาลใหม่ก็คือเบื้องต้นในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็เวอร์ชันนี้กองหน้าวิ่งไวมากนะครับ ในส่วนของการเล่นโดยไม่ใช้จอยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลอง test กับตัวจอยนะครับสำหรับใครที่เล่นจอยถนัดนะ มาลองดูกันนะครับ ส่วนตัวผมว่าระบบมันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าเราใช้ตัวแอปพลิเคชันในการควบคุมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวเกมจะมีเมนูบางเมนูที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อตัวจอยกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเสร็จแล้วไปที่บลูทูธนะครับ จากนั้นตัวจอยนะครับเราใช้แอป วี สาม ในการเซตค่าปุ่มนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมไม่รองรับจอยนะ ก็คือกด A แล้วก็ Home นะครับ ไฟจะกระพริบอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงไปเพื่อทำการค้นหานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้กดค้นหานะครับ ก็จะขึ้นเป็น ที สาม นะครับ เป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ กดเชื่อมต่อทำการจับคู่ เสร็จแล้วสถานะจับคู่จะขึ้นมาโชว์นะครับว่า ที สาม จับคู่แล้วนะ พับจอหน้านี้ลงนะครับ แล้วก็ปิดไปเลย จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Shooting Plus วี สาม ขึ้นมานะ เปิดขึ้นมากดตกลงนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวจอยกับแอปทำการเชื่อมต่อกันนะครับ จะเป็นโหมดตรง เราสามารถ test จอยได้โดยกดไปที่ สาม ขีดด้านบนนะครับ กดเข้าไปทำการกดทดสอบนะครับ ก็ test ดูว่าจอยเรามันมีปัญหาตรงไหนไหมครับ ปุ่มกดได้ไหมนะครับ ลองกดดู โอเค ใช้งานได้นะครับ จากนั้นให้เราพับจอลงครับผม พับจอลงเลย โดยไม่ต้องออกจากแอปพลิเคชัน Shooting Plus วี สาม นะครับ จากนั้นกดพื้นที่ว่างๆนะครับ ตรงไหนก็ได้ ต่อไปให้เราไปเปิดตัวเกมขึ้นมานะครับผม เราจะเล่นเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เปิดขึ้นมา ในส่วนของโทนสีนะครับ ก็จะเป็น Black Blue นะครับ ออกโทนสีน้ำเงินน้ำเงินสีดำหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะนี่ผมจะใช้การตั้งค่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่าผมตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะ โอเคสำหรับวิธีการตั้งปุ่มนะครับ ให้เราไปที่ exact นะครับ ตรงนี้กดเข้าไป ไปที่ training ครับ แล้วก็ไปที่ free training นะตรงนี้ จากนั้นไปที่ attacking นะครับ อันแรกเลย แล้วตัวเกมเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม start นะครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนทุกเกมที่ผมทำนะ กดปุ่ม start ขึ้นมานะครับ อาจจะมองไม่เห็นปุ่มด้านล่างนะ แต่มันก็ไม่น่าจะมีอะไร อันนี้คือปุ่มที่ผมตั้งค่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เคยดูในส่วนของ สองพันยี่สิบสาม แล้วทำแบบนั้นก็ได้นะครับ ตั้งค่าแบบเดิมก็ได้นะ แต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ ก็มาลอง test ใหม่เลยแล้วกันนะครับ กดที่คำว่าใหม่ตรงนี้นะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีในส่วนของอนาล็อกซ้ายนะครับ สีแดงอยู่หน้าจอนะครับ ให้เราลากไปที่ปุ่มบังคับทิศทางนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็กดปุ่มอื่นขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น Y นะครับ Y จะเป็นแทงทะลุช่องนะครับ ผมก็จะลากมาตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็น X นะครับ X เนี่ยผมจะใช้เป็นปุ่มโยนจากขอบเข้าไปนะครับ ให้เรากดที่ตัว X นะครับ กดเข้าไป มันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นผูกกับคันโยกซ้ายนะครับ ตรงนี้ กดผูกคันโยกซ้ายนะ เลื่อนรัศมีขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ สัก สามร้อย ห้าร้อย ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ ตรงนี้กดตกลงเลย จากนั้นลากไปวางไว้ที่ปุ่ม pass นะครับ ปุ่ม pass ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม dash นะครับ ก็คือ อาร์ บี อาร์ บี อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ลากไปวางที่ปุ่ม speed นะครับ หรือปุ่ม dash นั่นเองนะครับ ผมวาง ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม B นะครับ B เราจะใช้ยิงนะครับ กด B ขึ้นมาจะอยู่ที่หน้าจอ อันนี้คือเราต้องการจะยิงม่วงนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม B หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างไปที่คำว่าเลื่อนนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปเลื่อนมาสักระดับหกแล้วกัน จากนั้นกดตกลง เสร็จแล้วเราก็ลากเลขหนึ่งมาวางไว้ที่ปุ่มช็อตนะครับ แล้วก็ลากเลขสองมาวางไว้ข้างหลังนะครับ ก็คือกดยิงดึงข้างหลังมันจะเป็นยิงม่วงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องดึงเยอะอะดึงนิดหน่อย เสร็จแล้วผมจะให้เป็น อาร์ ที นะครับ อาร์ ที เป็นยิงเขียวนะครับ หรือยิงธรรมดาก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ แทน ต่อไปจะเป็นเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวผมจะใช้ แอล บี นะครับ แอล บี ด้านบน ลากมาวางไว้ที่สวิตช์ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะใช้ A นะครับ A ตรงนี้ลากมาวางไว้ที่ปุ่ม Y เสร็จแล้วเราต้องการจะให้ประตูนะครับ วิ่งออกมาตัดบอลผมจะใช้ในส่วนของ อาร์ ที นะครับ อาร์ ที ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไป ไปที่คำสั่งเลื่อนนะครับ คำสั่งเลื่อนแล้วก็ดึงขึ้นมาอีกนิดนึง จากนั้นกดตกลง เสร็จแล้วเอาเลขหนึ่งมาวางไว้ก่อนนะครับ ประตูวิ่งออกมาให้วิ่งลงข้างล่างนะครับ แบบนี้ วางข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกก่อนนะ เพราะว่าตัวแอปมันอาจจะ error เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ กดบันทึกก่อน จากนั้นกดตกลง เสร็จแล้วให้เรากด start ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กด start ที่จอยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะผมจะใช้ปุ่ม Analog นะ เพื่อเป็นปุ่มอเนกประสงค์นะครับ ก็จะดึงขึ้นมาเป็น Analog ขวานะครับ แล้วก็ลากมาวางไว้ที่ปุ่มผ่านบอลด้านบนนะครับ ปุ่มนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำปุ่มคีย์ของเมนูนะครับ คีย์ของเมนูเนี่ยผมจะใช้พวก D-pad นะ เนื่องจากว่าตัวแอปเนี้ยมันไม่มีปุ่ม D-pad มาให้นะครับ มันจะใช้ได้แค่ Analog D-pad มันจะใช้งานได้ไม่ดีนะครับ ผมก็เลยเลือกมาใช้เป็นเมนูลัดดีกว่านะครับ ลูกศรด้านซ้ายนะ ผมจะให้เป็นปุ่ม select นะครับ หรือปุ่ม back กลับนั่นเอง ลูกศรด้านขวานะครับ ตรงนี้ผมก็จะให้เป็นปุ่ม next นะครับ ปุ่ม next ด้านล่าง ลูกศรลง ผมจะให้เป็นปุ่มข้ามไอเทมนะครับ แล้วก็ลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นตรงนี้ ผมจะให้เป็นปุ่มข้ามช็อตนะครับ หรือข้ามไฮไลท์ต่างๆนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้ในส่วนของปุ่ม อาร์ สาม นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นเมนูออกจากหน้าจอนะครับ ก็คือกดออกจากพวกการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตรงนี้มันจะใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แอล สาม นะ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นปุ่ม back ด้านบนนะครับ มันจะมี back ด้านบนอยู่ด้วย โอเค เท่านี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็จะกดบันทึกกดตกลง โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ปุ่มยิงก่อนเลยว่ามันจะยิงม่วงให้ไหม ถ้าไม่ยิงม่วงให้นะครับ เราก็มาตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเลขสองมันจะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลองลากไปไกลๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นให้เรากดบันทึกกดตกลง อันนี้จังหวะเปิดมุมนะ ผมจะใช้ X แล้วก็อนาล็อกซ้ายนะครับ เพื่อดันบอลขึ้นไปนะครับ แบบนี้วิถีโค้งได้มากกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เป็นยิงม่วงแล้วนะครับยิงยิงม่วงได้แล้วนะฮะ ต่อไปโยนบอลนะ จะลองใช้อนาล็อกโยนบอลดูนะเนี่ยครับอนาล็อกโยนบอล เนื่องจากว่าเราตั้งปุ่มอนาล็อกไว้นะครับ เราตั้งปุ่มอนาล็อกไว้ตรงนี้นะ มันจะสามารถดึงโยกได้นะ เดี๋ยวผมจะยิงธรรมดาดูนะครับ ยิงธรรมดาผมตั้งไว้เป็น อาร์ ที นะครับ ยิงธรรมดาเนี่ยฮะ ยิงธรรมดาครับ เป็น อาร์ ที เปิดมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ใช้อนาล็อกเปิดก็ได้นะ เปิดมุมนะครับ ก็โยนไป แต่มันจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ มันจะไม่เหมือนกับด้านซ้ายของเรา ก็ต้องลองดูนะ fake shot ครับ fake shot fake shot fake shot ก็ได้อยู่นะใช้ skill ก็ได้อยู่นะนะครับ การใช้ skill แต่ว่าต้องเล่นแบบให้ชำนาญจริงๆนะ ส่วนผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผม หลายคนถามว่าจะปั่นยังไงนะครับ การปั่น การปั่นก็คือพอเราได้ที่หรือเราไปยืนตรงตำแหน่ง อย่างเช่นอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ถ้าเรากด B เนี่ยมันจะกลายเป็นยิงม่วง มันจะดึงดึงลงไม่ค่อยได้นะครับ ปกติเราจะกดกดช็อตแล้วก็ดึงลงใช่ไหมครับ กดช็อตกดช็อตที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลง แต่ว่าในส่วนของตัวจอยนั้นอ่ะ เราก็กด B หรือดึงลงก็ได้ แต่ว่า B มันจะกลายเป็นยิงม่วงไปแล้วนะครับ ผมก็เลยตั้งเป็น อาร์ ที ไว้นะครับ เป็นปุ่มด้านล่างนะ ผมก็จะกด อาร์ ที แล้วก็ดึงลงนะครับ แบบนี้ มันอาจจะปั่นได้บางจังหวะนะ แต่ถ้าจะให้ปั่นจริงๆนะครับ ให้เอาอนาล็อกนะครับ อนาล็อกมาวางไว้ที่ปุ่มยิงได้เลยนะ อันนี้คือปั่น ปั่นจริงๆนะ เดี๋ยวทำให้ดู ก็จะลากอนาล็อกนะครับ มาวางไว้ที่ปุ่มนี้ ปุ่มยิงนะครับ จากนั้นกดบันทึก อันนี้คือปั่นในปุ่มเดียวนะ เนี่ยครับ พอถึงมุมมา มันก็จะ เนี่ย มันก็สาสามารถยิงแบบปั่นได้นะ ปั่นมากปั่นน้อยก็อยู่ที่เรา เราใช้งานนะ สำหรับผมก็ในส่วนของ skill แทบไม่ได้ใช้เลยยิง ยิงอย่างเดียว โอเคครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยปั่นนะ ผมก็จะลากปุ่มในส่วนของอนาล็อกนะครับ มาเป็นปุ่มโยน น่าจะ work กว่านะครับ แล้วก็บันทึกไปครับ กดบันทึกไป โอเค ในส่วนของ eFootball นะ สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถยิงม่วงๆก็ได้นะฮะ ใช้จอย fake shot ก็ได้นะฮะ อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ บางคนอาจจะตั้งค่าไม่เหมือนกันกับผมนะ ก็ลองปรับแต่งดูฮะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ